ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับดูเหมือนกับว่าช่วงสัปดาห์ก่อนๆจะมีเรื่องจุกจิกหรือทุกข์ใจอยู่ไม่น้อยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเรื่องสตุ้งสตางค์ พอเข้ามาในสัปดาห์หน้านี้ก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตามที่ซินแสหมิงได้บอกไปแล้ว ดูเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันได้คลายนะครับคลายลงแล้วก็ทำให้คุณนั้นสบายใจขึ้น ถึงแม้จะไม่ทั้งหมดแต่ก็สบายใจขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับ <coughs> ดูเหมือนกับว่างานของคุณจะต้องมีการแก้ปัญหาอยู่ไม่น้อยทีเดียว ดาวเจ้าตัวถอยไปเป็น มรณะนะครับอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวอังคาร ศุกร์พุธอังคารไปอยู่ในเรือนมรณะทั้งหมด ก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยระวังเรื่องของคำพูดด้วยนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมาเกี่ยวพันกันสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ภาพโดยรวมๆแล้วในสัปดาห์หน้านี้วันอังคารวันพุธเป็นสองวันที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของงานไม่น้อยทีเดียว วัน อังคารพุธพฤหัสนะครับพอวันศุกร์ เสาร์เสาร์ก็จะแฮปปี้ขึ้นหรือจะมีอะไรดีๆในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภเอาไว้ นะครับดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธไปลอยอยู่ในเรือนมรณะถึงสามดวง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดาวเอ่อของตัวคุณเองก็คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ไปอยู่กับดาวอังคารมรณะนะครับดาวอังคารเป็นเอ่อไปอยู่มรณะด้วยระวังสุขภาพร่างกายสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นถ้าอธิบายกันโดยรวมๆแล้ว สำหรับชาวพฤษภที่มีใคร นะครับมารักมาชอบอยู่หรือคุณไปชอบใครอยู่ ความสัมพันธ์จะมีความงอนแง่นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในความหมายของดาวเจ้าเรือนคู่ที่ไปเป็นมรณะนั้น มันแปลความหมายได้อีกแบบหนึ่งก็คือการคบหาหรือการไปมาหาสู่กันแบบลับๆหรือไม่เปิดเผย นะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ระวังปากเสียงความไม่เข้าใจสักนิดหนึ่ง ในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะว่าดาวเจ้าตัวคุณกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองต่างก็ไปอยู่ในเรือนมรณะทั้งสิ้น โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี